Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Good Night Podcast ที่จะมาส่งคุณเข้านอน กับเรื่องราวการค้นหาความหมายของชีวิต ในเชิงปรัชญา และแนวคิดในแง่มุมต่างๆ ผ่านการออกแบบเสียง ที่จะช่วยกล่อมให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ละทิ้งเรื่องราวว้าวุ่นใจก่อนนอนในคืนนี้ ตามชื่อซีรีส์ Good Night ครับ ก่อนอื่น ผมอยากให้ทุกท่านหลับตา นึกถึงร่างกายของเรา ที่สัมผัสอยู่บนเตียงนุ่มๆ รู้สึกว่าร่างกายของเรานั้น จมลงไปในเตียงเล็กน้อย กำลังสบาย เรารู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายนิ้วมือ ผ่อนคลายนิ้วเท้า อากาศเย็นๆ เข้ามาปะทะกับจมูกของเรา เราเริ่มรู้สึกเคลิ้ม รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย สูดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ บอกกับตัวเองว่า วันนี้ใกล้จะจบลงแล้ว เรื่องราวต่างๆ ที่เราได้ทำมาในวันนี้ เราทำได้ดีที่สุดแล้ว ความกังวล ความหวัง ความไม่สบายใจ ธุระต่างๆ ขอให้เป็นเรื่องราว ของวันพรุ่งนี้ ในคืนนี้ เรามาเตรียมร่างกาย และจิตใจ ให้พร้อมที่จะเข้านอนกันดีกว่าครับ ทุกคนเคยรู้สึกว่า ชีวิตกำลังเดินทางมาถึงทางตันบ้างไหมครับ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ทางข้างหน้า ก็ดูจะมีแต่ถนนหนทางอันเลวร้าย ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและขวากหนาม ที่พร้อมจะจู่โจมเข้ามาสร้างความเจ็บปวดให้กับเราเสมอ ในช่วงเวลานั้น มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกหมดแรง ไม่อยากเดินหน้าต่อ ในช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลา ที่เราอยากจะขดตัวลงนอน และหวังว่าเมฆหมอกที่กำลังบดบังทางข้างหน้า จะพัดผ่านไป ในช่วงเวลานั้น มันเป็นช่วงเวลา ที่เราได้แต่โอดครวญ และคิดน้อยใจว่า ชีวิตนี้ช่างไม่ยุติธรรม ทำไมตัวเรา ถึงต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ ในช่วงเวลานั้น มันอาจจะเป็นช่วงเวลา ที่เราต้องพยายามควานหา Sisu ภายในตัวเราออกมาให้ได้ ว่าแต่ว่า เจ้าสิ่งที่เรียกว่า Sisu นี้ มันคืออะไร มันมีพลังพิเศษอย่างไร และพวกเราทุกคนจะสามารถค้นหา Sisu ของตัวเองได้อย่างไรบ้าง ในการที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับคำตอบของคำถามเหล่านี้ ผมขอให้ทุกคนนึกภาพตามและจินตนาการว่า ตัวเราในตอนนี้ คือคนธรรมดาคนหนึ่งในแถบสแกนดิเนเวียน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีไม่ได้รุ่งเรืองมากมายนัก ผมอยากให้คุณจินตนาการต่อว่า คุณกำลังเดินอยู่ ท่ามกลางดงหิมะ ที่หนาวเหน็บ รอบตัว มองไปทางไหน ก็เห็นแต่หิมะสีขาวโพลน ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ไร้จุดสิ้นสุด ดอกไม้ริมทางที่เคยผลิบานอย่างสดใส ในวันนี้ ถูกแช่แข็งไว้ ความเย็นเยือก ที่เปลี่ยนให้สายลมธรรมดา กลายเป็นเหมือนปลายแหลมของเข็มนับพัน พุ่งเข้ามาเสียดแทงผิวหนังทุกอนูของร่างกาย แค่การก้าวเดินไปข้างหน้าสั้นๆ ก็ใช้ความพยายามอย่างมาก แม้จะมีเสื้อกันหนาวตัวหนา คลุมร่างกายอยู่ มีหมวก มีผ้าพันคอ แต่เราก็ไม่อาจปฏิเสธความหนาวอันโหดร้ายของธรรมชาติได้เลย ไม่เพียงเท่านั้น คุณยังต้องใช้ชีวิตอยู่ ท่ามกลางความยากไร้ ความหิวโหย รวมถึงสงครามตลอดทั้งปี ถ้าหากว่าเราจะต้องใช้ชีวิตท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่น่าหดหู่แบบนี้ อยู่เกือบๆทั้งปี ในทุกๆวัน มันก็คือการดิ้นรน พยายามเอาตัวรอด ให้เรายังมีชีวิต อยู่ถึงวันพรุ่งนี้ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่ฟินแลนด์ ใช่ครับ ฟินแลนด์ที่ณปัจจุบัน ถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ถูกขนานนามว่ามีระบบการศึกษาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลก ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี รายได้สูง ความเหลื่อมล้ำต่ำ เป็นหนึ่งในประเทศที่มีดัชนีความสุขของผู้คนมากที่สุดในโลก ถนนหนทางดีเยี่ยม มีสวนสาธารณะคุณภาพสูง ธรรมชาติอยู่ใกล้แค่เอื้อม ความเรียบร้อยสูง อาชญากรรมต่ำ ฟินแลนด์เองก่อนจะกลายมาเป็นประเทศในอุดมคติแบบนี้ ถือว่าผ่านประวัติศาสตร์ที่แร้นแค้นมาก่อน พวกเขาต้องทุกข์ทนทรมานกับความยากจน ผสมกับสภาพอากาศอันหนาวเหน็บ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีอยู่เพียงแค่ ห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ถ้าเป็นฤดูหนาวก็ไม่ต้องพูดถึง หลายพื้นที่ติดลบหลักหลายสิบองศา ด้วยความที่พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพอากาศหนาวเหน็บ ชวนหดหู่อยู่ยาวนาน เป็นเวลาหลายเดือนในหนึ่งปี ช่วงเวลาหน้าหนาวของฟินแลนด์นั้น โหดร้ายทารุณมาก ในวันวันหนึ่ง พระอาทิตย์จะขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง แค่ช่วงบ่ายๆความมืดจะเข้ามาปกคลุม ทั้งความมืดทั้งความหนาว ส่งผลให้จิตใจเรานั้น รู้สึกเศร้าไปด้วย ชาวฟินแลนด์จึงต้องแสวงหาหนทาง ที่จะมีความสุขให้ได้ ภายใต้ข้อจำกัดอันโหดร้ายของธรรมชาติ Sisu จึงได้ถือกำเนิดขึ้นมา Sisu สามารถตีความได้หลายแง่มุม บางก็ว่า Sisu คือปรัชญา บางก็ว่า Sisu คือเวทมนต์ บางก็ว่า Sisu คือ พลังงานบางอย่าง แต่สำหรับชาวฟินแลนด์นั้น Sisu คือแนวทางการใช้ชีวิต ที่ฝังรากลึก จนกลายเป็น วิถีชีวิตประจำชาติ ทำให้พวกเขา สามารถรักษารอยยิ้มเอาไว้บนใบหน้า ขณะที่ใช้ความพยายามอย่างหนักหนา เพื่อจะก้าวข้ามอุปสรรคไปในแต่ละวัน สำหรับคนฟินแลนด์ Sisu คือพลังงานที่มีความหมายที่ลึกลับ และเกือบจะมีมนต์ขลัง โดย Sisu เป็นแนวคิดที่เป็นเอกลักษณ์ของฟินแลนด์ ถ้าสำรวจไปยังรากศัพท์ของคำนี้จริงๆก็จะพบว่า Sisu มีรากศัพท์ จากภาษาฟินแลนด์ ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า guts หรือว่าความกล้านั่นเอง ดังนั้นหากไปถามคนฟินนิชว่า Sisu คืออะไร คำตอบของพวกเขา ก็อาจจะต่างกัน แต่ภาษากายของพวกเขา ที่ใช้ประกอบในการอธิบายคำดังกล่าว บางคนก็จะชี้ไปที่ท้องเพราะว่า guts เนี่ยก็เป็นคำ ที่พ้องเสียงกับ guts ที่แปลว่าลำไส้ ด้วยนั่นเอง ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย Sisu คือปรัชญา ที่เข้มข้นด้วยแนวคิดในการปลูกฝังจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญ ความแข็งแรง และมีมานะอุตสาหะ ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อข้อจำกัดต่างๆประพฤติตนอยู่บนหลักการของเหตุและผล เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก อันเกิดจากการยอมรับอย่างถ่องแท้ว่า ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย โดยมีการกล่าวกันว่า Sisu ได้กลายเป็นปรัชญาสำคัญที่ทำให้ฟินแลนด์นั้นสามารถรบกับมหาอำนาจอย่างสหภาพโซเวียต ในสงครามฤดูหนาวในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ประเทศฟินแลนด์ได้ถูกรุกรานโดยมหาอำนาจของโลกอย่างสหภาพโซเวียต ในสงครามที่เรียกว่า The Winter War หรือสงครามฤดูหนาว โดยพวกเขาถูกเครื่องบินรบของโซเวียตบินเข้าน่านฟ้า เมืองหลวงของฟินแลนด์อย่างเฮลซิงกิเนี่ย ถูกระเบิดลงมาทำลายบ้านเมือง อย่างยับเยิน ผู้คนล้มตายจำนวนมหาศาล Sisu จึงกลายสภาพเป็นที่พึ่งทางจิตใจ ที่ทำให้ชาวฟินแลนด์เนี่ย ตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้ชีวิต อย่างไม่ย่อท้อ และลุกขึ้นสู้ กับกองกำลังของโซเวียตด้วย ในขณะนั้นเนี่ยฟินแลนด์ยังเจอความท้าทายด้านสภาพอากาศ พร้อมๆกับทหารโซเวียตกว่า สี่แสนห้าหมื่น นาย ที่ กำลังเคลื่อนพลเข้า ล้อมรอบชายแดน ในขณะที่กำลังของฟินแลนด์นั้นมีน้อยกว่ามากณเวลานั้นโซเวียตมีรถถังถึง หกพัน คัน ฟินแลนด์มีรถถังเพียง สามสิบสอง คัน โซเวียตมีเครื่องบินรบถึง สี่พัน ลำ ฟินแลนด์มีเพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ ลำ เรียกได้ว่าหากใคร ที่ไม่ได้มีสภาพจิตอันแข็งแกร่งเพียงพอ ก็คงยอมยกธงขาวแพ้ไปแล้ว แต่แนวคิดของ Sisu นั้นดังกึกก้องในหัวใจของชาวฟินนิช ทำให้ทหารฟินแลนด์เลือกที่จะสู้ปกป้องประเทศของเขา และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จ ในที่สุดแล้วบทสรุปของสงครามก็คือ ฟินแลนด์และสหภาพโซเวียตได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพมอสโกในปีต่อมา ฟินแลนด์เองเสียเขตคาราเรียตอนใต้เมืองวีบอร์ก รวมถึงประชากรอีกร้อยละสิบสองให้กับโซเวียต ชาวฟินแลนด์ต้องออกจากคาบสมุทร ฮังกอเพื่อให้โซเวียตใช้เป็นฐานทัพเรือถึงสามสิบปี แม้ว่าในหน้ากระดาษของสนธิสัญญาสันติภาพมอสโกนั้นจะระบุว่าฟินแลนด์เป็นผู้แพ้ในสงครามฤดูหนาว แต่สำหรับบรรดาชาวฟินนิชทั้งหลายแล้ว ความเพียรพยายามพวกเขานั้นสามารถรักษา ประเทศส่วนใหญ่ของเขาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากเรามาดูสถิติการสูญเสียเราจะเห็นว่าโซเวียตนั้นเป็นฝ่ายเจ็บมากกว่าเยอะมาก โดยโซเวียตนั้นสูญเสียทหารถึง แปดหมื่นห้าพัน นาย และบาดเจ็บอีก หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน นาย ขณะที่ฟินแลนด์นั้นสูญเสียทหารเพียง สองหมื่นห้าพัน นาย และบาดเจ็บอีก สี่หมื่นห้าพัน นายเท่านั้น ในที่สุดสงคราม Winter War ก็สิ้นสุดลง แต่มนต์ขลังของ Sisu เพิ่ง เริ่มผลิบาน ก่อนที่จะหยั่งรากลึกในใจของผู้คนในประเทศฟินแลนด์นับแต่นั้นเป็นต้นมา หากใครที่มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนประเทศฟินแลนด์ จะพบคำว่า Sisu อยู่ได้ทั่วไป มองไปตามถนน ก็ จะเห็นรถบรรทุกแบรนด์ Sisu ไปร้านค้าก็มีลูกอม Sisu นอกจากนี้ Sisu ยังปรากฏ อยู่ในความขวัญยังไม่เป็นทางการของฟินแลนด์ ที่ประกอบไปด้วย Sisu ซาวน่าและซิเบลิส ซึ่งรวมสามอัตลักษณ์ของประเทศเอาไว้ ได้แก่ ปรัชญาการใช้ชีวิตอย่าง Sisu ต้นกำเนิดการอบตัวด้วยไอร้อนของซาวน่า และชอง ซิเบลิส นักประพันธ์เพลงคนสำคัญ ชาวฟินแลนด์ จะเห็นได้ว่า Sisu นั้นไม่ใช่ความกล้าชั่วขณะ แต่เป็นความสามารถ ในการรักษา ความกล้าหาญนั้นไว้ ได้ตลอดชีวิตของเรา ชาวฟินแลนด์หลายคนมองว่า Sisu เป็นลักษณะเฉพาะ ของชาวฟินแลนด์ บางทีพวกเขาก็นิยามว่ามันเป็นกระดูกสันหลัง ของฟินแลนด์เลยก็ว่าได้ ความกล้าหาญ ความแข็งแกร่ง ความกล้า หรือแรงผลักดันและความอุตสาหะ เป็นการวัด ความซื่อสัตย์ ที่จะก้าวข้ามความยากลำบาก และมองไปที่เป้าหมาย แฟรงค์มาเตล่า นักปรัชญาชาวฟินแลนด์ เคยได้กล่าวอธิบายเอาไว้ เขาบอกว่า ชาวฟินแลนด์ เป็นพวกที่ยอมรับว่าตัวเอง กำลังอยู่ในความรู้สึกด้านลบ หรือช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ เป็นแบบปกติธรรมดา และยึดคติที่ว่าไม่มีใครผ่านชีวิตมาได้ โดยปราศจากโศกนาฏกรรม โดยมาเตล่าได้อธิบายเพิ่มเติมมาว่า ลักษณะนิสัยของชาวฟินแลนด์ เป็นคนที่ไม่รู้สึกเคอะเขิน หรือแปลก เวลาที่จะบอกเล่าเรื่องราวความอ่อนแอ และความทุกข์ที่พวกเขาต้องเผชิญให้คนรอบๆตัวฟัง เพราะที่สุดแล้วไม่ว่าจะทุกข์แค่ไหนอ่อนแอแค่ไหน ความสามารถในการอดทนต่อความทุกข์ต่างหาก คือสมดุลที่แท้จริงของชีวิตที่มีความสุข มีความอดทนรักษาสมดุลยอมรับว่าอุปสรรคและความทุกข์คือสัจธรรมของชีวิตที่เราไม่อาจหลีกหนีได้ และที่สำคัญที่สุดพึงพอใจ กับสิ่งที่ชีวิตมอบให้เรา มาเตล่าเล่าต่อว่าคนฟินแลนด์มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการเรียนรู้ ไม่ได้หมายถึงการเรียนรู้ภาษาใหม่หรือฝึกทักษะเกี่ยวกับการทำงานเสมอไป แต่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้มีความสุขเช่น ทำอาหารเมนูใหม่แล่นเรือ ทำให้เขาได้ใช้เวลาคุ้มค่านอกเหนือจากกิจวัตรประจำวันทั่วๆไป แม้ว่า Sisu จะเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ที่ชาวฟินแลนด์ภาคภูมิใจ แต่ก็มีงานวิจัยเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นที่ได้ทำการศึกษาความหมายของ Sisu โดยละเอียด ซึ่งแอมิเลีย ลอตินักวิจัยแถวหน้าของโลกเรื่อง Sisu เคยได้ทำแบบสำรวจด้วยการสอบถามชาวฟินแลนด์กว่า ห้าร้อย คน ว่าพวกเขานั้นนิยามความหมายของคำว่า Sisu เอาไว้อย่างไร เธอได้ข้อสรุปออกมาเป็นคุณสมบัติสามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง คือความเพียรพยายามที่ไม่ธรรมดา โดยคุณสมบัติประการแรกและโดดเด่นของ Sisu เกี่ยวข้องกับความสามารถในการเอาชนะขีดจำกัด ที่ตัวเองเคยตั้งไว้ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก และการกระทำต่ออุปสรรค โดยการเข้าถึงและใช้พลังงานสำรองในตัว ดังที่ผู้เข้าร่วมการศึกษาของแอมิเลียกล่าวว่า Sisu หมายถึงการไม่ยอมแพ้แม้อุปสรรคจะดูเหมือนผ่านพ้นไปไม่ได้ ข้อที่สองการลงมือแก้ไขสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง โดย Sisu สามารถถูกอธิบาย ไว้ว่า เป็นหลักการความคิดที่เน้นการลงมือทำซึ่งแปลว่าคนที่ยึดถือแนวทาง Sisu นั้น มีแนวโน้มที่จะลงมือทำหรือลงมือแก้ไขสิ่งต่างๆเมื่อความผิดพลาดเกิดขึ้น มันคือสิ่งที่บอกให้เรามีความกล้ากล้าที่จะทำตามสิ่งที่เรารู้สึกว่าถูกต้อง และไว้ใจศักยภาพของตัวเองที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ข้อที่สามการดึงพลังงานแฝงของตัวเองออกมา อย่างที่คนฟินแลนด์หลายคนนิยาม Sisu เหมือนเป็นดังเวทมนต์ ถ้าพูดอีกนัยคือ Sisu คือพลังงานแฝงบางอย่าง ที่เราสามารถดึงมันออกมาใช้ในยามคับขัน เหมือนกับเวลาที่เราสามารถยกตู้เย็นคนเดียวได้ตอนไฟไหม้ Sisu ก็คือการปลุกเอาพลังแฝงสูงสุดณจุดที่ ลึกที่สุดของจิตใจให้ตื่นขึ้นมา ดังเวทมนต์ที่เสกคาถา ให้เราสามารถทำสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นความจริง ท้ายที่สุดนี้ Sisu เอง ก็ไม่ได้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตที่บังคับให้เรา พยายามมีความสุขกับสิ่งรอบตัวเสมอ หากแต่เป็นพลังงานทางใจ ที่มอบทัศนคติ และความรู้สึกพึงพอใจให้พวกเราเสียใหม่ ในรูปแบบที่แต่ละคน พึงมีต่อชีวิตที่ถูกหยิบยื่นให้นั่นเอง Sisu ช่วยให้เรามองโลกด้วยสายตาของความพึงใจ บางทีกาแฟแก้วที่อร่อยที่สุด อาจจะไม่ใช่กาแฟที่ราคาแพงหรือขายดีที่สุดเสมอไป แต่เป็นกาแฟ ที่โอบกอดเราด้วยรสชาติที่ทำให้เรา ยิ้มได้ รถที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่รถที่หรูหรา แต่เป็นรถที่พาเรา และสมาชิก ไปยังที่หมายด้วยความสบายใจไร้กังวล บางที เรื่องธรรมดาแสนวิเศษเหล่านี้ คือเวทมนต์อันแท้จริง ที่หล่อเลี้ยงคนฟินแลนด์ จนกลายเป็นคนที่มีความสุขอันดับหนึ่งของโลกก็ได้ครับ ผมหวังว่าเรื่องราว ที่นำมาเล่าในวันนี้ จะช่วยทุกท่าน รู้สึกผ่อนคลายต่อชีวิตมากขึ้น เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามา ค่อยๆจินตนาการว่า ร่างกายของเรา กำลังถูกโอบกอดโดยที่นอนนุ่มๆเรารู้สึกเบา จิตใจของเรา วางเรื่องต่างๆลงไปหมดแล้ว เรารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย สบายใจ หายใจเข้าช้าๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าช้าๆหายใจออกช้าๆเสียงรอบตัวของเราเริ่มเบาลง เงียบลง อากาศเย็นๆผ่านหน้าของเราไปอย่างแผ่วเบา ขอให้ทุกท่านรู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายในคืนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป Good night ครับ Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต